สวัสดีค่ะ วันนี้ยายทมเก็บผักไปขาย มีผักหลายอย่าง มีผักชะอม มีบวบ มีพริก มีมะเขือ มียอดฟักทอง มีหลายอย่าง จ้ะ ได้ยายเก็บเอาไปขาย กำละ 5 บาท ขายไม่แพง ดู มีแต่ยอดสวยๆ มากเลย ผักชะอมก็ยอดสวยมากเลย ท่านผู้ชม ดู 5 บาทเอง กำละ 5 บาท กำบักใหญ่ กำบักใหญ่เลยเนี่ย 5 บาทนะ 5 บาทเอง ยายขายผักไม่แพง คนซื้อก็เงินก็แพง ผัก ไอ้ผักอันนี้เนี่ย ผักยอดฟักทอง กำละ 5 บาท